Sexy girl, dime qué va a hacer, qué va a hacer. Yo quiero ver, saber lo que tú sabes hacer. Sabe hacer, baila.
โอ้โห ฟังแล้วมันแบบ มันฟังแล้วเซ็กซี่ขยี้ใจจริงๆนะคะ ด้วยน้ำเสียงแบบแหบเสน่ห์ของโอซูน่าด้วยแล้วค่ะ ร้องสดอย่างขนาดนี้นะคะ โอ้นี่คือว่าใบ้แรงมากๆเลยนะคะ เขาก็มาร้องนะคะในไลฟ์ของตัวเองค่ะ ก็เลยเอามาให้ฟังเนี่ย อย่างนี้คือพร้อมจะเปิดเผยแล้วใช่ไหมคะทุกคน คือมันดีมาก คือสรุปเพลงเป็นสไตล์นี้ใช่ไหม มันแบบ มันเป็นสไตล์ที่โยกหัวได้อ่ะ คือมันแบบ เฮ้ยมันดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งมองบอกว่านี่เป็นการร่วมมือกันนะของสี่ซูเปอร์สตาร์ที่เขาบอกว่า ดักไว้ละจ้า นี่หยุดนะคะ นี่คือการปล้นค่ะ จะเป็นการปล้นทั้งกระแสความนิยมแล้วก็ความฮิตเลยทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าทั้งสี่คนเนี่ยกวาดตลาดหมดค่ะ ยุโรป เมกา ลาติน แล้วก็เอเชียนะคะ เรียกได้ว่านี่เป็นการวางหมากของ ดี เจ Snake ค่ะ ที่แบบว่าเราล้อมคุณไว้หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภูมิภาคไหนทวีปไหนของโลก รับรองค่ะ ต้องโดนตกด้วยเพลง Sexy Girl นี่อย่างแน่นอนนะคะโอ้โห ฟังโอซูน่าแล้วเขาแบบ เสียงดีจริงๆอะ แล้วแบบโอ้ยสไตล์การเต้นมันจะออกมาเป็นยังไงทุกคน อันนี้ อันนี้คือต้องเอาเสียงสดของโอซูน่าไป mix กับ teaser ของ ดี เจ Snake ที่ปล่อยออกมาเอาเองนะคะ ก็จะรู้ว่าออกมาเป็นยังไงเนาะ โอ้โห แล้วถ้าเกิด ฟังทั้งเพลงเนี่ยมันจะเพลินสักแค่ไหนนะคะ มันเจ๋งจริงๆเลยค่ะ ก็มีอีกข่าวหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับประเด็นนี้ก็คือตอนแรกหลายคนเฝ้ารอ เพราะมีข่าวว่าจะปล่อยวันศุกร์นี้เลยใช่ไหม แต่ ดี เจ Snake ก็บอกว่าอาขอกระเทิบกระเทิบไปก่อนนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะไปชนกับคุณแม่อาเดล ซึ่งเอาจริงๆนะแอดว่าก็ดี เพราะว่า เขาเรียกว่าไง เราจะได้มีเวลาหวีดกันเยอะๆนะ ก็ไม่ต้องมาแย่งอะไรกันมากมายนะคะ เรียกว่าไหนๆก็รอกันมาขนาดนี้แล้วรออีกหน่อยก็ได้ เพราะว่าเราฟังก็รู้แล้วว่า Sexy Girl ปังแน่นอนนะคะ ก็มากันแบบว่าเป็นทีมคุณหนูหรูหรากันไปนะคะ เป็นแก๊งเพื่อนเป็นแก๊งสเตอร์ที่แบบมีกระตังอะจ้ะ ก็มาพร้อมกับโรลส์รอยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ แมคลาเรนนะคะ ต้องบอกว่าแต่ละคันนี่ <laughs> แพงหูฉี่เลยทีเดียวนะคะ แล้วมาจอดเรียงกันสี่คันแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี ไหมนะ หรือว่าจะต้องมายืนเต้นกันแบบแถวๆซุปเปอร์คาร์หรือเปล่า หรือแก๊งเพื่อนก็จะซิ่งไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า คืออย่างที่บอกไปแบบเสียงสดโอซูน่าคือดีมากอ่ะมันเลยทำให้จินตนาการได้ว่าแบบเพลงนี้จะดีแค่ไหนนะคะมันต้องแบบดีสุดๆไปเลยนะคะเป็นเพลงแห่งยุคเป็นเพลงแห่งปีหลายคนบอกจังหวะดีจ้าผับบาร์ร้านเลินนะคะเรียกว่าคาเฟ่คาเฟ่เปิดได้หมดแล้วเพราะฉะนั้นเพลงนี้ค่ะจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่มอบความสุขความตื้อให้กับทุกคนในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะทะลุทุกชาร์ตไปเลยค่ะซึ่งเขาบอกว่ามันมีผลต่อน้องมากๆเลยเพราะตอนนี้ค่ะเพลงน้องค่ะยอดวิวทั้งลาลิซ่านะคะลาลิสาแล้วก็มันนี่เนี่ยขยับขึ้นไปอีกแล้วนะคะเพราะว่าคนอยากติดตามคนอยาก follow เพราะฉะนั้นทุกคนจับจ้องยอด ไอ จี น้องให้ดีเลยค่ะเดี๋ยวมันจะต้องทะลุทะลวงอย่างแน่นอนนะคะ นี่แหละค่ะเป็นสี่คนที่ดักไว้หมดแล้วนะอย่างที่บอกว่าทุกทวีปนี่อยู่ในมือเลยนะคะเพราะแต่ละคนเขาก็มีจุดเด่นมีไฮไลท์มีความแบบเป็นตัวพ่อตัวแม่ในทางของเขากันนะคะจับมารวมกันอย่างนี้พ่องูฉลาดมากนะเอามาต้มหม้อเดียวกันเลยต้องออกมาเป็นอะไรที่แบบถ้าเป็นสตูก็ต้องรสแซ่บมากๆนะคะถ้าเป็นสเต็กก็ต้องกลมกล่อมสุดๆค่ะบอกไม่ถูกเลยนะว่าอาหารจานนี้จะเป็นยังไงแต่รับรองว่ารสเลิศอย่างแน่นอนค่ะยังไงรอติดตามกันนะคะเนี่ยไปเจอคลิปโอซูน่าเขาร้องสดตั้งใจโปรโมทขนาดนี้เราก็เลยเอามาให้ฟังกันค่ะ คือมันดีต่อใจมากๆนะคะรอไม่ไหวแล้วซึ่งแบบในเพจ อภินิวส์ทำลงไปเมื่อคืนหลายคนบอกตื่นเต้นมากแอดตื่นเต้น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 กันเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างบอกกันมาหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไง เอ่อเพลงเต็มนะน่าจะมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะดีเจสเน็กเขาก็ไม่ไหวแล้วแหละเขาก็แบบเต็มที่แล้วนะอยากปล่อยของเต็มที่แล้วนะทุกคนก็มาให้กำลังใจแล้วก็รอเชียร์ Lisa กันต่อนะคะเป็นเรื่องราวดีๆที่มาเมาส์กันในวันนี้ค่ะ